เท้าเป็นยังไงเท้าก็ตัดเล็บเท้าเรียบร้อยครับเล็บยังม่วงอยู่ ไม่ไปหาหมอเดี๋ยวหมอถอด แก้วนี้คือแก้วที่เท่าไหร่แก้วที่3แล้วครับของวัน อยากขับรถ ก็ซื้อครับ ดัมเบลหล่นทับเท้า เกิน แผลเป็นแผลครับ ซินเจ้าครับซินเจ้า โดนแก้วบาดครับ โดนแก้วบาด อยากดูวิมานสีทองพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้แล้ว ใกล้จะจบแล้วนะครับ หุ่นดีจัดโอ้ยยังไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ยังไปได้อีกยัง อยากเป็นร่างทองของตัวเองนะออกจากบ้านพี่ฟิล์มมา มีรูปแก้วที่แตกไหมคะจะได้ซื้อให้ถูก ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ แต่ว่า แก้ว ทำไมในละครเจ้าชู้จังบทมันเขียนมาอย่างนั้นนะครับให้ทำไงครับ แก้วกันดั้มได้ใช้ยังคะ ยังครับ สองตอนสุดท้ายแล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับ สงครามสมรสนะครับละครของน้องชายสุดที่รักผมเองนะครับ ละครของน้องชายสุดที่รักผมเองนะครับ เรื่องใหม่เริ่มเมื่อไหร่ เริ่มออนไม่รู้ครับ ฝากละคร สงครามสมรสด้วยนะครับออกอากาศต่อวิมานสีทอง พี่ฟิล์มน่าจะเจ้าชู้กว่าครับเพราะว่าพี่ฟิล์มมีแฟนอยู่ประมาณ อยู่ในบ้านประมาณ 3,000 กว่าคนครับ มีแฟนฟิล์มประมาณ 3-4,000 คนครับเจ้าชู้กว่าคุณภูมิเยอะสลับร่าง เก่งมาก 3,000 กว่าคน เก่งปะ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยอย่าดูเห็นมันตะวันร้อนรอติดตามนะครับของคุณแจมรชตะนะครับออนเมื่อไหร่นี่ไม่รู้เหมือนกัน ใครเป็นเรนเจอร์นะครับก็รอติดตามนะครับ เหมันตะวันร้อน ขายละครให้น้องหน่อยแต่ว่า ไม่รู้ออนเมื่อไหร่เหมือนกัน ไม่รู้ถ่ายจบยังด้วย น่าจะยังแต่ว่าใกล้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่อยู่ก็รอติดตามนะครับ ซัมเมอร์นี้น่าจะเริ่มถ่ายแล้วหรือเปล่า พี่ชอบพี่นิวนิวไหม ชอบครับน้องน่ารัก มีสร้อยอะไรสร้อยโหล พี่ฟิล์มเพิ่งออกกำลังกายกลับบ้านแล้วครับไม่ได้ออกกำลังกายใดๆเลยครับเป็นเท้าเป็นแผลครับเดินลำบาก โอ้โหถามอย่างนี้ได้เลยเหรอ spoil ได้เหรอเกมรักถ่ายไปกี่คิวแล้วประมาณ 6-7 คิวมั้งครับ อยากให้น้องฟิล์มร้องเพลงไม่เคยรู้เลยร้องไงวะ พรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะอุ๊ยฟังดูดีครับ พี่หนูโกรธมากในบทกด <laughs> เสื้อตัวเล็กไม่เล็กนะครับรีวิวต้าอู่ออฟโรดหน่อยค่ะ รีวิวต้าอู่ออฟโรดเหรอครับก็อย่างนั้นแหละครับตามที่เห็นเลยครับ หวานเจี๊ยบจนหน้าหมันไส้ หวานจนอิจฉา พี่ฟิล์มเล่นละครกับพี่นกสินใจครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ละครทีวีใช่ครับแต่ว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าใครทันก็ตอนนั้นเป็น เกสของพี่นกครับ40 ปีพี่นกสินใจตอนนั้นไปเล่นเป็น นพพร สั้นๆในข้างหลังภาพครับ มีโอกาสได้เล่นละครเวทีนิดนึง จุดจบของพี่ภูมิเป็นไง จุดจบของพี่ภูมิเป็นไงก็ รอติดตามครับในวิมานสีทองก็2ตอนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้ได้ข่าวว่าดื้อยังไงครับดื้อยังไง อยากดูพี่ฟิล์มละครเวทีตอนนี้ซื้อบัตรดูแฟนคอนไปก่อนนะฮะ สรุปวันนั้นพี่ฟิล์มได้นอนไหม วันไหนวะ รบกวนไม่สแปมนะครับ อยากขับรถไปซื้อครับอยากขับรถไปซื้อครับ รถอะไรก็ไปซื้อครับ บอกผมผมคงไม่ได้ซื้อให้ครับ นอกจากจะเอาตังค์มาให้นะฮะ ขอบคุณครับ ดื้อได้แผลอ๋อ ดื้อได้แผล ตอนจบสนุกครับวิมานสีทอง spoil พี่พิมพ์หายเร็วๆนะครับขอบคุณครับดูทุกตอนขอบคุณครับผม <coughs> แม่บ้านการละครเมาวิมานสีทอง ตลก พวกแกจะหยุดขำกันกี่โมง ไม่อยู่เปิดกล้องเดือนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อยากดูแจมแฟนมีตแจมฟิล์มอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับก็อย่าลืมซื้อบัตรมาดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของซีซั่นละครเนาะแล้วก็ตอนนี้เราไปที่วันฟินเวอร์ตอน Mystery Box กันดีกว่านะครับใครยังไม่มีบัตรก็สามารถไปซื้อได้นะครับ อาจจะไม่ใช่คอนของผมกับแจม2คนนะครับแต่ว่า ใดๆแล้วมีแจมกับผมครับผมแล้วก็มีต้าอู่ออฟโรดมีไดมอนด์มีน้องบอสแล้วก็เอิญๆนะครับ ซื้อที่ไหนนะครับสามารถเข้าไปซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ทั้งเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับ ออกกำลังกายแล้วไม่นอนไม่หลับเกี่ยวกันไหมก็ มีโอกาสครับขึ้นอยู่กับว่าหนักหนาแค่ไหน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของทางเรื่องฮอร์โมนในร่างกายนะครับ <coughs> โอ้ยมาไกลนะครับ FC จากฝรั่งเศสนะครับ วันที่24สนุกแน่นอนครับบอกเลยครับ เจ็บแผลไหมไม่เจ็บแล้วครับซ้อมคอนไปแล้วกี่ครั้งคะ 2-3 ครั้งมั้งครับน่าจะ <coughs> เจอกันวันที่24นะครับเจอกันครับผม พี่ฟิล์มเร็วมากเรื่องนี้ขอบคุณครับถือว่าเป็นคำชมนะฮะคนอิน มีเพลงคู่กับแจมไหมคะรอติดตามนะครับร้องเพลงคู่แจมไหมคะ24รอติดตามนะครับ spoil ไม่ได้ อยากรู้ต้องซื้อบัตรครับ สวัสดี from คอสตาริกาสวัสดีครับผม มี fan meet ที่ต่างประเทศอีกไหมมีคนจ้างก็ไปครับ หน้าใสมากอ๋อใส่ฟิลเตอร์ครับ ใส่ฟิลเตอร์จ้ะ จ่าอูหมูกระทะอร่อยครับ ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักขอบคุณครับ FC ปาจีนชอบพี่ตั้งแต่เล่นกับพี่บีแล้วขอบคุณครับไม่ใส่ก็หล่อขอบคุณครับพี่ฟินบินลงมาจากเพดานไหมคะ โหนสลิงเลยไหมล่ะ ฉะเชิงเทราเคยไปครับผม เมื่อนานมากๆแล้ว FC นครปฐมสวัสดีครับ ร้องเพลงบน <laughs> นึกถึงในไลฟ์นั้นเลยอะร้องเพลงบนเพดานฮัลโหลใจเย็นนะ มันก็จะเก่งเกินไปแล้ว มีโหนสลิงไหมครับ ก็จะเกินไปนะ อีกสองเองแบ่งพื้นที่ให้คนอื่นละครคนอื่นเขาออนบ้าง เดี๋ยวก็มีอีกครับปีนี้ยังไงก็มีละครให้ดูอีกครับผม สองตอนสุดท้ายนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ไปดูกันด้วยนะจ๊ะ วิมานสีทองสองตอนสุดท้ายแล้วทีนี้ตอนจบแล้วนะครับ พี่ฟิล์มมีอีเวนต์อีกเมื่อไหร่ครับ รอติดตามนะครับผมหล่อขั้นสูงร้องเพลงบนอวกาศจะได้ยินใช่ไหมอ่ะ อาจไม่ดีเรากับเจ้าชาย ร้อนแจมดื้อไหมแจมดื้อครับ ดื้อแบบที่แจมเป็น รีวิวตอนเป็นสจ๊วตไลออน ก็ดีครับชีวิตสนุกดีได้บินได้ไปเที่ยว จังหวัดต่างๆเคยไป overnight ที่ต่างประเทศหนึ่ง ครั้งสองครั้ง ได้ตอนนั้นไปนอนที่อินโดนีเซียก็ดีครับได้เห็นวัฒนธรรมเห็นเมืองเห็นผู้คน ทุกคนมีความดื้อเป็นของตัวเองครับ พูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยพูดอะไรดีครับพูดอะไรดี ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยนะครับเคยไปหาดใหญ่บ่อยมากเมื่อก่อน เธอกุมมือเวลาร้องไห้รักแท้ต้องมี อยู่จริง พี่ฟิล์มผอมลงกล้ามยังอยู่ใช่ไหมคะใช่ครับผมเอาแค่ fat ออกไปครับไล่ fat ไปชิวๆชิวๆ พี่ฟิล์มออกกำลังกายทุกวันไหมไม่ทุกวันครับเพราะว่าตอนนี้เจ็บอยู่ cardio ไม่ได้เดินลำบาก ก็เลยหยุดทุกอย่างไปก่อนครับ ตอนนี้ fat เท่าไหร่น่าจะประมาณ 15-16% ครับในร่างกายยังอีกไกลเหมือนกัน จากเป้าหมาย ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างมีความสุขครับแรกๆก็รู้สึกกดดันตัวเองเพราะว่า อยากเห็นผลไวๆการที่ออกกำลังกายแล้วไม่เห็นผลมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกท้อเหมือนกันแต่ว่าเชื่อว่าถ้าทำไปเรื่อยๆร่างกายของทุกคนจะเริ่มตอบสนองเองนะครับ พี่อะไรหล่นใส่เท้าครับ แก้วครับแก้วหล่นระบาดครับ วันเกิดอยากได้อะไรอยากได้ความรักได้ปะความรัก <coughs> อะไรเอา เป็นผมของเบบี เราทำเพราะละครแต่ว่าพอทำไปทำมาก็ รู้สึกว่าสนุกกับการออกกำลังกายแล้วก็จริงจังแบบ ขั้นร้อย มันก็เริ่มสนุกของมันเองนะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน เป็นการรักตัวเองแล้วอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำเพื่อนู่นนี่นั่นอย่างเดียวแต่มันรู้สึกว่าเราดูดีขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้น ลองดูครับทุกคน ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนผมเชื่อ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่รู้ครับ ตอบว่ามีละครคู่พี่แจมไหมตอบไม่ได้ครับ ตอนนี้ไม่มีครับ ปีนี้2เรื่องก็คิวเต็มแล้วครับ ออกกำลังกายวันเว้นวันเห็นผลไหม อาทิตย์หนึ่งผมเวทประมาณ 3-4 วันเอง3 วัน ขั้นต่ำ ที่เหลือ cardio ขึ้นอยู่กับเป้าหมายการออกกำลังกายของแต่ละคนด้วยเนาะ เรื่องนี้ตอบยาก พอใจแบบไหนทำแบบนั้นมีความสุขแบบไหนทำแบบนั้นครับแนะนำให้ มีความสุขกับกิจวัตรของตัวเองนะครับถ้าคุณออกกำลังกายแล้วคุณไม่มีความสุขคุณก็จะทำได้ไม่นาน มีคนบอกว่ารักตัวเองก่อนรักคนอื่นพี่เห็นว่าถูกไหมคะถูกครับ เราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนครับก่อนที่จะรักคนอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วเราจะมีความสุข แล้วเราถึงจะส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นได้แต่ถ้าเรารักคนอื่นโดยที่ไม่รักตัวเองเลย แม้ว่าเราเหมือนจะมีความสุขแต่จริงๆแล้วเราก็ทุกข์นะ เล่นกับเดียน่าเคมีเข้ากันดีขอบคุณครับผม ตอนทำสีผมผมร่วงไหมครับหมดหัวเลยครับผม เวลาสระผมแต่ละทีเป่าผมทีนี่คือ เหมือนขนแมวอะ ฟุ้งเต็มอากาศ รีวิวน้องเล็กเหรอหมายถึงรีวิวนาน่าใช่ไหมนาน่าเป็นคน เป็นเด็กขั้นเทพครับเล่นโคตรเก่ง เล่นเก่งมากจริงๆ เก่งเกินอายุยังไปได้อีกไกลมากๆเลยชื่นชมครับ ห้าพระเอกมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหมนั่นสิครับไม่รู้เหมือนกันเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่ก็อยากนะ อยากทำงานแล้วก็ ด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานเนาะก็สนิทกับ น้องๆทั้ง5คนเลย4คนน้องๆทั้ง4คน ก็เลยแบบเวลาได้ อยู่ด้วยกันก็เหมือนแบบเหมือนรวม รียูเนียนอะไรอย่างนี้ ตอนนี้พี่เป็นเกย์ปะ มันต้องมีตอนนี้หรือตอนไหนด้วยเหรอ เป็นคำถามที่ตลกดี เป็นผู้ชายครับ อ๋อ ใช่ครับในเกมรักได้เจอนาน่าอีกแล้วครับผม อยากรู้ตอนจบต้องรอดูนะครับทำผมสีชมพูหน่อย ผมร่วงหมดแล้วครับ พี่ฟิล์มพี่แจมอยู่ไหนครับไม่รู้ครับ รีวิวน้องฟิล์มในตอนนี้หน่อยมีความสุขครับมีความสุขดีกับการใช้ชีวิตออกกำลังกายทำงาน มีความสุขในชีวิตดีครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแฟตเราเท่าไหร่ครับมีอยู่2อย่างนะครับ คือวัดด้วยเครื่อง กับ ส่องกระจกเอา คือลองไปหารูปในอินเทอร์เน็ตดูครับมันมีหมดเลย search ไปเลยใน search engine อันไหนก็ได้ว่าbody fat เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีของแบบผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะมีให้ดูว่าเอ้ยถ้าเป็นรูปร่างประมาณนี้ fat จะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ชายแบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงแบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเป็นเครื่องวัดก็มีตั้งแต่เป็นเครื่องไฟฟ้ากับ เครื่องง่ายๆเลยครับคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ คลิปเหมือน clipper อ่ะมันคือเครื่องหนีบปุ๊บเราก็จะนั่งดูว่า ตอนนี้มันกี่เซน มันก็จะวัดได้แล้วว่าประมาณ เราหนีบไปเนี่ยพอมันหนีบยิ่งเยอะมากเท่าไหร่แปลว่า fat ยิ่งเยอะคือเราไปหนีบกับพุง ถ้ามีละครพี่ทวีภพพี่ฟิล์มจะเหมาะมากเลยขอบคุณครับผม จะมีแกะกล่องสุ่มอีกไหม ช่วงนี้ไม่ได้แกะเลยครับผม รีวิวพี่ตรีหน่อยเหรอครับ ตรีเป็นคนน่ารักน่ารักมากๆเรียกได้ว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งในช่องวันที่สนิทที่สุดแล้ว ก็เป็นเด็กดีตั้งใจทำงานทำงานเกินร้อยแล้วก็ที่สำคัญหล่อมากครับ ชมน้อง รีวิวอาหารในแต่ละวันหน่อยครับทุกวันนี้ก็ แต่ไม่ได้ทำอาหารกินเองนะครับก็จะกินอาหารร้านเพื่อนครับสั่ง เพื่อนทำอาหารคลีนส่งยิมก็กินกะเพรา เนื้อลาบเนื้อ กะเพราไก่ กับข้าว ก็ปรุงแบบคลีนประมาณ 90% ถ้ากินทุกวัน แนะนำอาหารคลีนหน่อย ลองหาที่ตัวเองชอบครับแล้วก็คุมปริมาณเอา บางทีผมเบื่อกะเพราเบื่อข้าวว่าไปกินแบบ สเต็กหมูไม่ติดมันสเต็กเนื้อไม่ติดมัน กินกับหน่อไม้ฝรั่งฟักทอง ไปแล้วนะครับทุกคน นะแค่นั้นแหละ